สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูรถเข้าใหม่นะครับ TZR ตูดเป็ดแล้วก็เทน่านะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0849086343 Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง Facebook เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ มาดู TZR กันก่อนเลย TZR คันนี้ปี 35 ปี 35 นะตูดเป็ดแท้ๆเลยเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็ม 65 เลยนะครับ สีเทาน้ำเงินตรงเล่มนะครับ การจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ก็เดิมๆครับจัดสภาพใหม่เดิมๆเน้นสะอาดเน้นงานสีนะอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่งมากมายนะครับ ดูงานสีงานชุดสีสวยงามครับแทบจะ 100% เลยเงาๆนะฮะชุดสีแท้นะครับ ชุดสีแท้ทำสี 2K นะครับเคลือบทับสติกเกอร์สวยงามครับ เกือบจะ 100% เลย เนี่ยตูดเป็ด ป้ายทะเบียนสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับ สีโครงก็สวยงามนะฮะสีโครงก็สีบอลเงินนะครับ เงาๆเลย เนี่ย สวยงามครับชุดสี สีตรงเล่มด้วยภาษีก็เต็มนะฮะ เนี่ยสีโครงสะอาดนะสีโครงสีพักเท้าสีสวิงอาร์มสีดุมนะครับ ล้อเป็นล้อ DAD นะครับกาบโตนะครับ DAD งานไอปีเก่ากาบโตแข็งโป๊กเลยนะฮะสีเงิน ยางก็ใหม่หน้าหลังนะสีลวดเงาๆเลย สีฝาเครื่องซ้ายขวานี่ทำมาใหม่ฮะคาบูเดิมมากองครบเลยนะครับ ระบบไฟคันนี้ใช้ได้ทุกจุดเลยนะฮะทุกจุดเลย ฮะยางใหม่ๆเลย ตามสไตล์ยุค 90 นะฮะสีออก ล้อสีเงินนะฮะท้ายเตี้ยๆนะกาบโตเนี่ย ตรงยุคนะฮะตรงยุค 90 <laughs> เนี่ยมีสติกเกอร์คำเตือนด้วย เรือนไม้ที่ผมไปลองขี่มาก็ความเร็วขึ้นนะฮะวัดรอบขึ้นพวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลย อันนี้ก็เกจความร้อนเหมือนจะเสียนะฮะเปิดสวิตช์แล้วมันเด้งขึ้นเลย สีโครงไม้ก็ทำสีมาใหม่นะสวยสะอาดนะฮะ ที่สำคัญน็อตกึ่งฮะน็อตกึ่งเยอะมากเลยนะ นี่แผงคอ หัวโช้คนะฮะ ยึดแผงคอนี่ อุดกระจก สลักเบรกนะ ปั๊ม บน เยอะฮะเยอะเยอะมากเลย แล้วก็จะมีตามชุดสีนะฮะนี่ ฮะน็อตกึ่ง เยอะมากๆเนี่ยยันแกนสวิงอาร์มเนี่ย จัดว่าเยอะเยอะ ตรงรุ่นนะตรงรุ่นยุค 90 ฮะ น็อตกึ่งฮะไม่ต้องน็อตเลส เนี่ยยึดปั๊มดิดหน้า <laughs> น็อตกึ่ง แต่ดังฮะ แกหูแทบแตก <laughs> ไฟเลี้ยวข้างขวานะฮะไฟเบรกด้านล่าง นะฮะ ไฟเบรกด้านบนนะ ไฟเบรกติดครบทั้งบนทั้งล่างเลยนะ หน้าไม้ติด ไฟเลี้ยวซ้าย ดูด้านซ้ายนะฮะสเตอร์ใหม่นะโซ่ใหม่นะครับสีสวิงอาร์มสะอาดตานะฮะ เนี่ยฝาครอบจานไฟก็ทำสีมาเงาๆเลย เนี่ยคาบูเดิมใส่มากองครบ ถังพักน้ำถัง2ที อยู่ใต้เบาะครบนะฮะ ตำหนิก็จะมีชุดสีนะฮะชุดสีตรงเดือยตรงนี้มันหักนะฮะ ใช้เป็นสายรัดมานะฮะแต่ก็แนบสนิทดีนะ มองไม่เห็นนะมันอยู่ใต้เบาะ ถังก็สภาพค่อนข้างดีนะมีสนิมบางๆนะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่นะ ไฟหน้า สายใหม่กางเกงในอยู่ครบนะเดิมๆครับ เหมือนไฟท้ายจะเปลี่ยนมาใหม่ด้วย ไฟท้ายใหม่กิ๊กเลย ปลายท่อ เปลี่ยนใหม่นะเงาๆเลย ไส้ท่อก็ไม่ดังนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู ท่อที่ผมดูก็เหมือนจะมีรอยผ่ามาละ ท่อของ TZR ตูดเป็ดเนี่ยมันปลายมันจะห้อยๆนะฮะ ถ้าตูดตัดมันจะกระดกขึ้นนิดนึงเนี่ยตรงรุ่นเลยฮะดุมดำเนี่ย ตรงรุ่นตูดเป็ดเลยนะฮะ เสื้อไวหนึ่งตรงรุ่นอีกต่างหากนะฮะ ตูดเป็ดก็คือมันนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะ มันไม่ได้ผลิตในไทยถ้าเป็นตัวท้ายโดนัทนี่ผลิตในไทยครับ คนที่เขานิยมทำไมต้องตูดเป็ดทำไมต้องตูดเป็ดทำไมต้องวาล์วสายสีน้ำเงินเนี่ยอะไรฮะมันนำเข้ามาจากญี่ปุ่น <laughs> แล้วแต่คนชอบครับ ฟังเสียงดีกว่า โอ้จะล้มไหมเนี่ย โอเค <laughs> รถมันเอียง เครื่องดีฮะเครื่องดีเงียบนะฮะ มีเสียงการทำงานของเฟืองนิดหน่อยนะแต่ไม่ดังก๊อกดังแก๊กนะ ท่อนิ่มๆเลยนะฮะ มาดูเปิดไฟกัน นะฮะไฟสูงหน้าไม้ก็ติดนะฮะ ให้ดูไฟพาหมาก ดับไฟก่อน เนี่ยไฟพาหมากติดครบ อันนี้เปิดไฟนะไฟต่ำ ไฟสูง นะฮะ ครบเลย นะฮะเอาไปใช้งานขี่หล่อๆได้เลยฮะรถสะอาดมากเลย นะฮะ เดินเบานิ่งๆ นะให้ดูรอบคัน ขออนุญาตไม่เบิ้ลนะฮะเพราะว่าอันนี้ถ่ายอยู่หลังบ้านนะฮะ เสียงมันค่อนข้างดังแล้วค่อนข้างก้องนิดนึงนะฮะ ชอบจริงเลยน็อตกึ่ง อันนี้จะเป็นของเดิมนะอาจจะเก่านิดนึงนะครับแต่ว่าใช้ได้ นะฮะ เนี่ยวัดรอบนิ่งๆเลย ออฟรันก็ใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู คลิปการขับขี่นะฮะไปชมกันเลยนะครับ วิ่งดีครับ วาล์วสีน้ำเงินนี่เปิดนี่ดึงดีมากเลย ครับเป็นไงกันบ้างครับคลิปการขับขี่ก็ อาจจะตั้งกล้องต่ำไปนิดนึงนะฮะตอนขี่ <laughs> เลยไม่ค่อยมองเห็นถนนนะฮะ รถวิ่งดีฮะ บิดติดมือดีฮะวาล์วเปิดก็แพสเลยนะฮะ ลองก็พอประมาณนะฮะ ถนนก็สั้นๆนะครับ ประมาณสัก กิโลนึงไปกลับยูเทิร์นแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาที่ร้านเลยนะฮะ ไม่ได้ไปลองแบบแพ้ อะไรมากมายนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ ราคาคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทเอกสารเล่นชุดโอนครบภาษี65นะครับ มีถูกมีแพงนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ต้นทุนนะฮะ ผมว่าสวยมากๆเลยคันนี้นะ ก็คือรถมันปั้นใหม่ฮะตำหนิมันจะน้อยครับ แต่ว่ามันก็เป็น รถมือสองอายุเยอะนะฮะ ปี35 30เกือบ30 ปีนะฮะ29 ปี มันก็จะมีซ่อมจุกจิกตามกาลเวลานะฮะมันก็อาจจะมี เสีย หรือซ่อมภายหลังนะฮะว่ามัน ตามอายุรถมันนะฮะตอนนี้เขาก็ ทำการปั้นแล้วก็มีการจัดสภาพมาก็ ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค เครื่องดีระบบไฟครบสีสวยล้อใหม่ยางใหม่นะเอาไปขี่หล่อๆได้เลยฝากไว้ด้วยครับ 32,000 บาทนะครับภาษีเต็ม65สีตรงเล่มตูดเป็ดแท้ๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ ดูอีกคันนึงครับ Tena คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกิน ป้ายทะเบียนมีนะครับอันนี้จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะฮะ เป็นรถน้องเขาฝากขายนะเป็น Tena 4 เกียร์นะฮะคลัตช์เท้า เปิดราคาเลยแล้วกันคันนี้ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาท รถจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะฮะ สีเขียวตรงเล่มนะฮะ ชุดสีทำสีออกมาสวยงามครับสี 2K นะฮะ ชุดสีก็ 90% บวกนะฮะแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ล้อก็ขึ้นใหม่นะครับ ยางใหม่ สีดุมสเตอร์ สีสวิงอาร์มทำใหม่นะ โซ่อาจจะเก่านิดนึงนะครับ ฝาครอบจานไฟก็ทำสีใหม่นะ เนี่ยก็บอกโช้คทำสีใหม่ล้อใหม่ ยางหน้าใหม่นะครับ ไฟหน้าใหม่ นี่ระบบไฟใช้ได้หมดเลยนะฮะไฟหน้าไฟท้าย แต่ ไฟเบรกติดครบเลยนะฮะ จานนี่ ฝาครอบคลัตช์ ทำสีมาสวยงามนะ 9,900 ครับ นี่ฮะเบาะหุ้มใหม่ เครื่องก็มีที่น้องแจ้งมาก็มีคว้านเปลี่ยนลูกแหวนใหม่นะฮะฟิตใหม่ แล้วก็อัดก้านใหม่นะฮะ ฟังเสียงกันดีกว่า ไฟหน้า ไฟต่ำไฟสูงติดนะฮะ เนี่ยไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวข้างขวา นะไฟท้ายติด ไฟเบรกติดนะฮะ ระบบไฟครบเลย ไฟเลี้ยวข้างซ้ายติดนะฮะ แต่ดัง ตำหนิก็มีอย่างเดียวฮะ เสียงเฟืองขับนะฮะเฟืองขับฝั่งคลัตช์เนี่ยแหละฮะ 2-3 ตัวเนี่ยแหละ มันน่าจะเป็นตามดหรือว่าเป็นสนิมฮะมันก็เลย ทำให้เกิดเสียงนะฮะ นะ ติดมือมากเลย อันนี้ก็ตามสภาพนะก้านก็อัดใหม่แล้ว เสื้อก็คว้านเปลี่ยนลูกแหวนใหม่แน่นๆนะฮะ มีแต่เสียงเฟืองขับนะฮะ 9,900 บาทนะครับเอกสารครบสีก็ตรงเล่มนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปการขับขี่กันเลยนะฮะ โอ้โหเบรกดัง เป็นไงกันบ้างครับคลิปการขับขี่ก็ลองแค่ใกล้ๆนะครับ น้ำมันมันน้อย ก็บิดติดมือดีฮะ รอบมาก็แพ้เลยนะฮะ โอเคใช้ได้ใครที่หาเทน่า ก็คันนี้ก็จัดสภาพมาโอเคครับผมว่าคุ้มเลยฮะราคานี้ นะสะอาดดีฮะ ตำหนิก็นั่นแหละมีเสียงเฟืองขับนิดนึงนะครับ 9,900 บาทเอกสารครบเลย นะนี่ ตามรูปตามคลิปวิดีโอนี้เลยรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ นี่ก็มืดละรีวิวประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับเทน่ากับ TZR นะครับ ลูกค้าถามเยอะมากเลยฮะ TZR กับเทน่าเนี่ยเพิ่งจะได้มา ขายคันแรกเลยฮะพอดีน้องมันมาฝากขายนะ ไม่เคยได้มาขายนะ ลูกค้าที่ถามหา ต้องมาจัดแล้วนะฮะนี่มาแล้ว TZR แล้วก็เทน่าครับ นี่ก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.